ถามจริงๆเถอะ
ว่า
นี่หนังตาหรือหนังตีนเนี่ย ถามแบบเป็นเพลงมานะ
มึงดูยังไงเป็นหนังตาล่ะ หนังตีนชัดๆ
แล้วมาทำไมอ่ะเขาสามร้อยยอดเธอต้องการอะไร
ฉันจะเอาพานทอง ไปให้ผัวของฉันมีชื่อว่าสอนสิงห์
มีรูปร่างที่มีผัวด้วยเหรอ
เอาแน่นอนค่ะ มีค่ะ
เดี๋ยว จะไม่ให้ผัว
ใช่ค่ะ
นี่ลำบากขนาดนี้เนี่ย ถามหน่อย
ว่า
ผัวรักหรือเปล่าเลยให้เมียมาลำบากขนาดนี้โถเอ้ยแม่คุณรูปร่างเนี่ยนะก็น่าเวทนาน่าสงสาร นะแววตาหาความสุขไม่เจอเลย ถามจริง นะนี่ยกมือท่วมหัวเลยนะฉันพูดเลยตรงนี้ว่าผัวเธอเนี่ยเขาไม่รักเธอหรอกไม่งั้นเขาไม่ใช้ให้เธอเนี่ยลำบากลำบนเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงแท้ๆฮะแต่ผัวเธอใช้ให้เธอเนี่ยต้องมาเอาพานทองที่เขาสามรอยยอดโธ่น่าสงสารแม่คุณนี่ผัวเขาไม่รักเธอหรอกเขาหลอกใช้มึงค่ะ น่าเวทนาโถ
พูดเยอะจังเลยนะคะ เอ๊ะแล้วนี่เธอมาทำอะไรอ่ะ
ฉันก็มาเอา เพชรยอดเขาพระสุเมรุไง
เหรอคะ เอาไปทำแหวนเหรอคะ
ไม่ได้ทำแหวนค่ะ
แล้วเอาไปไหนคะ
เอาไปให้ผัว
อ้าว แล้ว ไม่มึงเดี๋ยวก่อนนะ ไปใกล้ๆเลย พูดเยอะมีชอบ แล้วทำไม ผัวไม่มาเอาเองล่ะ
เขามันสูง
ทำมันสูง
เป็นห่วงก็เลยมาเอาแทน จะให้ผู้ชายมาเอาได้ไงนะ
นี่ มึง กูด่าว่าตอแหลได้ไหม
มึงพูดแล้วเมื่อกี้
โอ้โห นี่ ผัวเขาหลอกใช้มึงค่ะ
มาพิสูจน์ความรักค่ะรักแท้เข้าใจไหม
โอ้โหรักแท้รักแท้หรือว่ารักเละกันแน่คะ
รักแท้ค่ะ
โอ้ยไม่ต้องมาหรอกนะเด็ก
อะไร เอานึกให้ดีมึงมาเขาไหน
เมื่อกี้มาเลยนะ
ที่เนี่ยมันคือเขาคอเข้าใจไหม
อ๋อเหรอ
ใช่จะไปไหน
เขาคอดีกว่าเขาไม่ง้อนะ
อะ